ครับ พบกันอีกครั้งแล้วใน อี พี ที่สิบ สำหรับรายการพระลึกลับ พระหาที่มายาก พระแปลก ที่ถ้าไม่ใช่สายตรง ไม่มีทางรู้เลย จุดประสงค์ก็เพื่อให้ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องนี้ได้รับความรู้ ความเป็นมาของพระรุ่นดังกล่าว เมื่อท่านพบเจอจะได้ไม่ปล่อยหลุดมือไปในราคาที่ถูก หรือโดนกินตับ ปล่อยเช่าในราคาที่ถูกกว่าความเป็นจริง เนื่องจากพระเครื่องเหล่านี้ไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว พระบางองค์เป็นพระเก่าหายากและมีราคาเช่าที่ค่อนข้างสูง ถ้านำไปให้คนอื่นบูชาต่อก็สามารถทำเงินได้อย่างงามเลยทีเดียว และนี่ก็คือสิบอันดับพระลึกลับพระแปลก พระเซียนชอบกินตับ และพระหายากในชุดที่สิบ อันดับที่หนึ่ง เหรียญหล่อคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาจังหวัดนครปฐม เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า หลวงพ่อน้อยผู้ทรงไว้ซึ่งศิลาจาวัดอันงดงามมีความสมถะและเป็นพระนักพัฒนาสร้างความเจริญรุ่งเรืองแก่พระพุทธศาสนาและการศึกษาจนเป็นที่เชิดชู ท่านไม่นิยมสร้างวัตถุมงคล วัตถุมงคลที่ท่านสร้างจึงมีน้อยและเป็นที่หวงแหนยิ่งนัก โดยเฉพาะเหรียญหล่อรุ่นแรกซึ่งสร้างสองพิมพ์ก็คือพิมพ์หน้าเสือและพิมพ์คอน้ำเต้า เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยพิมพ์คอน้ำเต้าหนึ่งเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรก สร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นเนื้อโลหะผสมระหว่างทองเหลืองและทองคำ รวมทั้งเนื้อแร่เกาะร้าน เนื้อจะมีกระแสเหลืองอมเขียวลักษณะพิมพ์ทรงเหมือนใบเสมา แต่ตรงข้างเว้าเข้ามาคล้ายน้ำเต้าจึงใช้ชื่อเรียกพิมพ์นี้ว่าพิมพ์คอน้ำเต้า พิมพ์ด้านหน้าขอบโดยรอบเป็นลายกระหนกตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อน้อยครึ่งรูป ส่วนด้านหลังพื้นเรียบตรงกลางเป็นยันนะขดเป็นวงแล้วขึ้นยอดเป็นอุณาโลมหรือที่เรียกกันว่ายันนะทรงแผ่นดิน และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่สอง เหรียญพญาครุฑแบกเสมา หลวงพ่อโอภาสีแห่งอาสมบางมด ฝั่งธนบุรีกรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หลวงพ่อโอภาสีแห่งอาสมบางมด พระอภิญญาผู้สำเร็จเตโชกสิณ ซึ่งเมื่อสมัยประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ย่านบางมดฝั่งธนบุรีพื้นที่ส่วนใหญ่เต็มไปด้วยสวนส้มอันขึ้นชื่อที่เรียกกันว่าส้มบางมด ได้มีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินธุดงค์มาปรากฏ ด้วยปฏิปทาอันน่าศรัทธาเลื่อมใส ชาวบ้านจึงพากันไปกราบไหว้เป็นประจำจนเศรษฐีเจ้าของที่ดินได้ยกที่ดินให้สร้างเป็นอาสมบางมด และได้นิมนต์ท่านให้อยู่เป็นการถาวร เหรียญหลวงพ่อโอภาสีทุกรุ่นนับเป็นวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณสูงน่าบูชาติดตัวเป็นอย่างยิ่ง เช่นเหรียญรุ่นแรกจัดเป็นเหรียญยอดนิยมอันดับต้นๆของวงการพระ มีราคาสูง เหรียญของท่านบูชาแล้วจะประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต ชาวไทยเชื้อสายจีนนิยมกันมาก ล่ำลือว่าดีนักในเรื่องของการค้าขายรุ่งเรือง รวมถึงแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี มีเรื่องราวให้ได้ยินมาเนิ่นนาน นับเป็นเหรียญพระเครื่องชั้นยอดที่น่าศรัทธาเชื่อถือ บูชาติดตัวได้อย่างมั่นใจในอานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ เหรียญรุ่นสุดท้ายของท่านเป็นเหรียญรูปพญาครุฑแบกเสมา ซึ่งสร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เหรียญรุ่นนี้สร้างจำนวนมากชาวบ้านในพื้นที่บางมดนิยมกันมาก เพราะหลวงพ่อได้กำชับให้เอาไว้ติดตัวพร้อมกับบอกเป็นในๆว่าเป็นรุ่นสุดท้ายของท่าน หลังจากนั้นไม่นานหลวงพ่อก็มรณภาพ เหรียญรุ่นนี้พบเห็นเฉพาะเนื้อทองแดงรมดำและไม่รมดำ นอกจากนี้ก็ยังมีเนื้อเงินแต่มีจำนวนสร้างที่น้อยและหายากมาก ตลอดเวลาที่ท่านพำนักอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ลูกศิษย์จะเห็นท่าน นับถือเลื่อมใสองค์พญาครุฑและล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเป็นอย่างยิ่ง และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนจินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่สาม เหรียญพระพุทธบาทวัดอนงค์กรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เหรียญพุ่มเข้าบินพระบาทมณฑปวัดพระพุทธบาทสระบุรี ของสมเด็จพุทธาจารย์น่วมวัดอนงคาราม จัดสร้างและปลุกเสกในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ตัวหนังสือจีนหลังพระบาทเต็ม โดยการปลุกเสกครั้งนี้ได้มีพระเกจิอาจารย์แห่งยุคร่วมปลุกเสกอาทิ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญปั๊มห่วงเชื่อม หลวงพ่อน่วมวัดอนงค์ท่านเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อทับวัดอนงค์ ที่สร้างพระเนื้อเมฆสิทธิ์เมฆพัดที่มีราคาหลักแสนหลักล้าน อีกทั้งยังรู้จักกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอีกด้วย ซึ่งหลวงปู่สุขก็ได้มาปลุกเสกพระปกใบมะขามวัดอนงค์หนึ่งในพระปกใบมะขามยอดนิยมของประเทศ เรื่องวิชาคมของท่านเจ้าคุณก็ย่อมไม่ธรรมดาแน่นอน ท่านมีการสร้างเหรียญพระบาทมณฑปวัดพระพุทธบาทหลังหนังสือจีนหลายครั้ง กล่าวคือเหรียญพระบาทมณฑปวัดอนงค์รุ่นแรกจัดสร้างในราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ซึ่งเป็นรุ่นที่นิยมสุดและหายากสุด ซึ่งส่วนใหญ่ที่พบก็จะเป็นปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และรุ่นสุดท้ายปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งหลายคนยังไม่เห็นคุณค่าของพระรุ่นนี้สักเท่าไหร่ จึงทำให้ยังเล่นหากันไม่แพงเท่าที่ควรจัดเป็นพระเก่าพระดีพิธีใหญ่ ที่ทางวงการมองข้ามอีกรุ่นหนึ่งแต่หายากน่าเก็บน่าใช้มาก และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่สี่ พระปกเทพนิมิตอาจารย์ชุ่มชัยคีรี จังหวัดพัทลุง พระปกรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ครั้งหนึ่งเคยมีคนสอบถามท่านอาจารย์ชุ่มว่าพระรุ่นไหนที่ดีที่สุดท่านกล่าวว่าพระเทพนิมิตโดยให้เหตุผลว่าอัศจรรย์ตั้งแต่ก่อนการสร้างระหว่างสร้างและเมื่อสร้างเสร็จแล้ว ขนาดว่าตายแล้วเกิดอีกยังไม่แน่ว่าจะทำได้แบบนั้นหรือไม่จึงเป็นเหตุให้ศิษย์สายตรงต่างก็ต้องมีพระรุ่นนี้ติดตัวหรือมีไว้ครอบครองอย่างน้อยสักหนึ่งองค์นั่นเอง อาจารย์ชุ่มชัยคีรีเป็นศิษย์ฆราวาสแห่งสำนักเขาอ้อ สำหรับพระปกเทพนิมิตอาจารย์ชุ่มชัยคีรีได้สร้างขึ้นในปี สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบหก ถือเป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกและเป็นพระที่สร้างขึ้นตามนิมิตของหลวงพ่อคงวัดบ้านสวนที่ได้เจออาจารย์คงอาจารย์ของขุนแผนสมัยกรุงศรีอยุธยา และบอกวัตถุประสงค์ให้หลวงพ่อคงและอาจารย์ชุ่มสร้างพระผงเทพนิมิต ทำพิธีปลุกเสกที่วัดบรรพตพินิจอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงในพรรษาปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มวลสารการสร้างพระประกอบด้วยดอกไม้บูชาจากพระอารามหลวงและอารามราช ที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศไทยตะไคร่เจดีย์ที่บรรจุพระบรมธาตุ ตะไคร่พระศรีมหาโพธิ์ ผงของอาจารย์ต่างๆหลายสำนัก เช่นผงพิเศษของอาจารย์คงอาจารย์ของขุนแผนที่ขุดพบจากโคกโบสถ์เก่าใต้ฐานพระเจดีย์บ้านศรีประจันสุพรรณบุรี ดอกไม้เป็นดอกไม้ที่พระเถรานุเถระพระอารามหลวงและพระอารามราชใช้ขอขมาโทษซึ่งกันและกันตอนเข้าพรรษาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก วันเดียว หนึ่งร้อยแปด วัดมาเป็นมวลสาร ผงดอกมะลิและกลีบบัว เมื่อตากแห้งจึงออกสีน้ำตาลดำ อาจารย์คงบอกด้วยว่า พระผงนิมิตนี้สร้างขึ้นจะมีพุทธคุณวิเศษทางโชคลาภบอกเหตุดี ร้ายให้ผู้บูชาล่วงหน้า และกันอาวุธ ดังนั้นพระปกเทพนิมิตเนื้อดินผสมผงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จึงเป็นพระดีที่ทรงคุณค่ามากน่าแสวงหามาใช้บูชาเป็นอย่างยิ่ง และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาภาพว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ห้า พระชินราชเนื้อผงผสมไข่เจดีย์เนื้อสัพพว่านผสมแร่หลวงปู่อินวัดโบสถ์จังหวัดราชบุรี พระรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หลวงปู่อินอินทโชโตวัดโบสถ์จังหวัดราชบุรีท่านได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนทั่วไปเป็นอย่างมาก ท่านมีวิทยาคมแก่กล้า พลังสมาธิจิตอยู่ในระดับสูงวิชาอาคมเลื่องลือในเรื่องขับไล่ภูตผีปีศาจ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของท่านมีอานุภาพทางสะเดาะเคราะห์ปัดเคราะห์แก้เคราะห์เสริมดวงชะตาสร้างความเป็นสิริมงคล ขจัดปัดเป่าคุณไสยทั้งปวง ทุกวันนี้ก็ยังมีคนไปรดน้ำมนต์ที่วัดของท่านไม่ขาด หลวงปู่อินได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายประเภท เช่นเสื้อยันก่อเพชร ตะกรุดโทน ตะกรุดชุดคุ้มครองภัย ผ้าประเจียด ผ้ายันเมตตามหาละรวย ผ้ายันดอกบัว ผ้ายันนางกวัก พระสมเด็จเนื้อผง พระผงไข่เสมา เหรียญรูปเหมือนของท่านเป็นต้น พระผงชินราชรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มวลสารมีว่านนานาชนิดที่ท่านสะสมไว้ มีพุทธคุณครอบจักรวาล รักษาโรคกันคุณไสย และธาตุศักดิ์สิทธิ์หลายชนิด คาบไคล คาบตะไคร้จากเสมาเก่า ผสมกับมวลสารของท่านที่ได้รวบรวมไว้ มีสร้างพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ ด้านหลังเจดีย์จะเป็นเจดีย์นูนและมีอักษรตัววอแหวน กับบอใบไม้ใต้ฐานซึ่งเป็นเอกลักษณ์ ประสบการณ์ของพระรุ่นนี้สูงมากเจอกันมาเยอะเรื่องคงกระพันก็เป็นเลิศ อาราธนาติดตัวเป็นประจำไปไหนมาไหนอุ่นใจ พระรุ่นนี้เป็นพระที่หลวงปู่อิน ต้องบอกว่าของท่านดีจริงๆเพราะท่านทำในวัดด้วยตัวท่านเอง เมื่อก่อนท่านแจกฟรีกับญาติโยมที่มาทำบุญในวัดคนแถวนั้นรู้ดีว่าใครห้อยพระรุ่นนี้ แล้วไม่ตายโหง วัยรุ่นแถวพื้นที่ขี่จักรยานประสบอุบัติเหตุห้อยพระรุ่นนี้ ไม่เคยมีใครเจ็บหนักๆให้เห็นเลย และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่หก พระฐานสิบสองนักษัตรเนื้อดินหลวงพ่อเล็กวัดท่าอิฐจังหวัดฉะเชิงเทรา พระรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หลวงพ่อเล็กท่านเป็นชาวอ่างทองโดยกำเนิดมีเชื้อสายมอญบิดามารดาของท่านได้ย้ายมาตั้งรกรากที่ตำบลเตโชอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านมีพี่น้องร่วมกันสี่คนตัวท่านเองเป็นคนสุดท้องมารดาได้นำไปฝากเป็นศิษย์ของหลวงพ่ออินวัดท่าอิฐ จนกระทั่งบรรพชาเป็นสามเณรพออายุได้ยี่สิบปีบริบูรณ์จึงทำการอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดท่าอิฐ โดยมีหลวงพ่อนุชวัดโพธารามจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่ออุปสมบทแล้วก็จำพรรษาณวัดท่าอิฐตลอดมาเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยและศึกษาด้านการแพทย์แผนโบราณกับหมอสุขเทวดา หลังจากนั้นก็ได้ไปฝากตนเป็นศิษย์เรียนพุทธาคมกับหลวงพ่อเปิ้ลวัดบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวหลวงพ่อปานวัดเครือวัน รวมทั้งพระเกจิอาจารย์ที่สำคัญอีกหลายรูป ครั้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าอิฐ หลังจากหลวงพ่อเผงมรณภาพลง พระเนื้อดินสิบสองนักษัตรหลังเรียบหลวงพ่อเล็กจันทโชโตวัดท่าอิฐจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเล็ก ที่จัดสร้างขึ้นโดยวัตถุมงคลของท่านมีการสร้างมากที่สุดในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ก่อนสงครามอินโดจีนเพื่อแจกทหารหาญและประชาชนทั่วไป ที่นำกฐินมาทอดที่วัด ภายใต้การนำของหลวงกำจัดไพลินแห่งกองพันทหารช่างค่ายศรีโสธร มีการสร้างหลายอย่างเช่นเสื้อยันแหวนพิรอดตะกรุด พระเนื้อดินฐานสิบสองนักษัตรผ้ายันผ้าขอดเป็นต้น และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่เจ็ด พระอรหังหลังอุหลวงปู่เฮียงวัดป่าจังหวัดชลบุรี พระรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หลวงปู่เฮียงหรือพระบรพตปัญญาจารย์วัดป่าหรือวัดอรัญญิกาวาสอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี หลวงปู่เฮียงท่านได้ศึกษาวิชามาจากหลวงพ่อแดง วัดใหญ่อินทาราม และหลวงพ่อถันวัดเครือวันหลวงปู่เฮียงท่านได้ผงมวลสารของหลวงปู่แก้ววัดเครือวันมาเป็นจำนวนมากจากชาวบ้าน นอกจากนี้ท่านยังได้ผงวิเศษของยอดพระเกจิผู้สร้างพระปิดตาอันโด่งดังเช่น หลวงพ่อเกียมวัดกำแพงหลวงพ่อโตวัดเนิน หลวงพ่อขี้วัดสมถะ หลวงพ่อผู้วัดนอกเป็นต้น หลวงปู่เฮียงได้นำมวลสารต่างๆเหล่านั้นมาสร้างในวัตถุมงคลของท่าน สำหรับวัตถุมงคลยุคแรกของท่าน สร้างในก่อนปี สองพันห้าร้อย จะมีมวลสารเก่าๆจำนวนมากดังที่กล่าวมา พระเครื่องของท่านมีพุทธคุณสูงเด่นมากโดยเฉพาะเรื่อง ส่งเสริมการงานค้าขายเมตตามหานิยม คนพื้นที่ส่วนมากเชื่อว่า บูชาพระของท่านแล้วจะไม่มีวันยากจน น่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะพระเครื่องของท่านมักจะอยู่ในคอของพ่อค้าคหบดีเป็นเสียส่วนใหญ่ พระของท่านเมื่อกดพิมพ์เสร็จแล้วแทบไม่ต้องปลุกเสกซ้ำใช้แขวนติดคอได้เลย โดยมีพุทธคุณดังที่กล่าวมา เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้ คนชลบุรีเก่าแก่สมัยก่อนถึงกับเคยกล่าวไว้ว่าอยากเป็นเจ้าสัวให้แขวนพระวัดป่า พระชุดนี้หลวงปู่เฮียงได้จัดสร้างถวายสมเด็จพระสังฆราชมวลสารต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ยันคมชัดลึกใบหน้าพระพุทธชัดเจนมีศิลปะสวยงาม และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่แปด เหรียญเต่ารุ่นแรกหลวงพ่อย่นวัดบ้านคล้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เหรียญเต่ารุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พระครูพิพิธธรรมาภิรมย์หรือหลวงพ่อย่น ทิตะปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านคล้องตำบลบ้านคล้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีพระเกจิชื่อดังต้นตำรับเหรียญเต่าแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ด้านวัตถุมงคลท่านมีทั้งเหรียญมีพระนาคปกล็อกเก็ต แต่ที่สร้างชื่อเสียงได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือเหรียญเต่า กล่าวได้ว่าหลวงปู่หลิว ปัญญโกแห่งวัดไร่แตงทองมีวัตถุมงคลที่สร้างชื่อเสียงและได้รับการยอมรับคือพญาเต่าเรือน ท่านก็เคยฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาการสร้างวัตถุมงคลเต่ามาจากหลวงพ่อย่นวัดบ้านคล้องนั่นเอง ดังนั้นเหรียญเต่าหลวงพ่อย่นรุ่นแรก จึงได้รับความนิยมนำไปคล้องติดคออย่างแพร่หลาย รุ่นนี้สร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ด้วยเนื้อโลหะทองเหลือง โดยสร้างเป็นลักษณะคล้ายเหรียญรูปร่างคล้ายเต่าแบบมีหูในตัว โดยการปั๊มตัดขอบ โดยตัวเหรียญจะเป็น มีความนูนและหนา แบ่งออกเป็นสองบล็อกคือบล็อกหน้ายักษ์และบล็อกหน้านาง จำนวนการสร้างไม่ได้ระบุไว้ ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงจึงหมดไปจากวัดอย่างรวดเร็ว ดังนั้นหลวงพ่อย่นจึงให้ช่างแกะบล็อกใหม่สร้างด้วยเนื้อโลหะทองเหลือง สร้างเป็นเหรียญเต่ารุ่นที่สองลักษณะเป็นเหรียญรูปร่างคล้ายเต่าแบบมีหูในตัว โดยการปั๊มตัดขอบคล้ายรุ่นแรกแต่มีขนาดเล็กกว่าและบางกว่าเหรียญเต่ารุ่นแรกเป็นอย่างมาก ส่วนจำนวนการสร้างไม่ได้ระบุไว้ปัจจุบันนับเป็นที่นิยมและหายาก และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่เก้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อผินะวัดสนมราวจังหวัดสระบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หลวงพ่อผินะวัดสนมราวทองจังหวัดสระบุรีท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์เพียงไม่กี่รูปที่มรณะในท่านั่งสมาธิ เรื่องราวเกี่ยวกับอิทธิพลังงานเหนือโลกของหลวงพ่อผินะนั้นมีให้เห็นให้ได้ยินให้ได้ฟังกันอย่างน่าอัศจรรย์ใจ แต่ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว วันที่ท่านมรณภาพคำสั่งเสียของท่านก็ล้วนเป็นจริงและปรากฏเป็นที่ประจักษ์มาแล้วเมื่อครบถึงเวลาที่ท่านบอก หลวงพ่อผินะวัดสนมลาวท่านคือผู้ที่สร้างดาวแม่เนื้อหอมและดาวอีกหลายรุ่นจากเนื้อมวลสารอาถรรพ์ที่มีคุณวิเศษเรื่องเมตตามหานิยมและมหาเสน่ห์แบบสุดๆมีประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์ จนเป็นตำนานเล่าขานเล่นหากันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน โดยเฉพาะถ้าเป็นยุคต้นๆมีการเช่าหากันถึงหลักล้านมานานแล้ว แต่ก็เป็นวัตถุมงคลที่เล่นยากเพราะยากที่จะชี้ขาดกันว่าอันไหนแท้อันไหนเก๊ วัตถุมงคลอื่นที่เป็นเนื้อผงของท่านก็มีประสบการณ์ปาฏิหาริย์มาแล้วมากมาย ล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุมงคลที่มีเอกลักษณ์ โดยเหรียญรุ่นแรกของท่าน จัดสร้างในยุคต้นๆเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถือเป็นสุดยอดเหรียญที่มีประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่ง หลวงพ่อผินะท่านเป็นพระผู้ทรงอภิญญามีฤทธิ์ทางใจเป็นอัศจรรย์ วัตถุมงคลยอดขลังประสบการณ์มหัศจรรย์ โดยท่านสำเร็จกสิณสิบสามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ตามประสงค์ รู้วาระจิตของคนอื่นปลุกเสกวัตถุมงคลขึ้นมาเหมือนมีชีวิตจิตใจ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่สิบ เหรียญพระแก้วมรกตสมเด็จพุทธาจารย์น่วมวัดอนงค์กรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สมเด็จพุทธาจารย์น่วมวัดอนงคารามท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังท่านร่วมปลูกเสกพระหลายรุ่นเช่น พระชัยวัดเนื้อกระไหลทองวัดสุทัศน์เทพวนารามร่วมปลูกเสกปกใบมะขามของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า ซึ่งปัจจุบันราคาบูชาเล่นหาองค์ละแพงเลยทีเดียว มูลเหตุการสร้างเหรียญรุ่นนี้สมเด็จพุทธาจารย์น่วมท่านได้นิมิตไปว่ามีพระอินทร์ได้เอาพระแก้วมรกตมาถวายท่าน แล้ววันรุ่งขึ้นก็มีคนนำพระแก้วมรกตมาฝากให้ท่านเก็บรักษาไว้ท่านก็เลยนำเอารูปลักษณ์มาสร้างเป็นเหรียญพระแก้วมรกต เหรียญพระแก้วมรกตนั้นสมเด็จพุทธาจารย์น่วมได้รวบรวมเนื้อเงินโบราณจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เงินพดด้วงสมัยกรุงศรีอยุธยา เครื่องใช้ในราชพิธีต่างๆ แผ่นยัน แผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคล ตะกรุดเก่าพระบูชา ทุกสมัยที่ชำรุดเสียหายนำมาหล่อหลอมแล้วรีด จานอักขระอยู่หลายครั้ง จากนั้นนำมาสร้างเป็นเหรียญพระแก้วมรกต ให้มีอานุภาพพุทธคุณเข้มขลัง บูชาพกอาราธนาติดตัว สมปรารถนาเหมือนมีแก้วสารพัดนึกอยู่ติดตัวตลอดเวลา ว่ากันว่าพุทธคุณครอบจักรวาลในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันภูตผีปีศาจป้องกันคุณไสย ป้องกันลมเพลมพัด ป้องกันเสนียดจันไร เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง ครับ และนั่นก็คือสิบอันดับพระลึกลับพระแปลก พระเซียนชอบกินตับและพระหายากในชุดที่สิบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ